ปัญญา นารานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาวรรณ รัตโนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรัญยู ชัยรัตน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคมครับ โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคม ตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 56 ไร่ บนบ้านใหม่
เขาอยู่ว่า หนึ่ง สอง สาม นั้น
กดไฟ
ปัญญา นารานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาวรรณ รัตโนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรัญยู ชัยรัตน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคม
เฮ้ย อยู่กับไซมัดนะ
ปัญญา เอา อันพวกนี้ก็ย่างไปย่างมาอยู่ สิไปไสกับไป
ปัญ อย่าฟ้าวแล้วก็ไม่ไหว
แอคชั่น
ปัญญา นารานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาวรรณ รัตโนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรัญยู ชัยรัตน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคมครับ โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคม ตั้งอยู่บน
กระพลกระถือก็ล่ะ
ไม่ใช่
นะ เขาจังสลับบทจะเอา
อุ้ย บ่แฮงนะ แฮงนะ
นะ
ปัญญา นารานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาวรรณ รัตโนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรัญยู ชัยรัตน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคมครับ โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคม ตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 56 ไร่ บนบ้านใหม่แสนสุข หมู่ 12
เดี๋ยวๆ ยิน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคมสำหรับโรงเรียนดอนมะแดงวิทยา
บ่เกี่ยวกัน
ตั้งอยู่บนพื้นที่
เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ตีมันเป็น
สาธารณประโยชน์จำนวน
Action
ปัญญานารานัง
มันบอกว่าปัญญาก่อนจึงว่า นั่น